ครับผม นะฮะดูพามา เที่ยวท่องล่องขึ้นกองล่องกองนะครับผม ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยครับผม ดูร้านค้าริมทางก่อน สินค้า จะมีรถจอดทั่วไปนะผม ตรงนี้เป็นที่พักริมทางนะที่พักริมทาง ระหว่างเมืองพะยากเมืองเชียงตุงนะผมหลายคันต้องมาแวะพักที่นี่นะผมก็มาพักที่นี่ รถของผมก็แวะพักที่นี่แล้วก็จะ มาเข้าห้องน้ำทาน กินพักอาหารกินก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยอะไรก็ว่ากันไปผม ตอนนี้เราว่าเมืองพะยาก กึ่งกลางระหว่างเชียงตุงผมตรงนี้ไปเชียงตุงถนน จะไปเชียงตุง ชาวบ้านก็นำสินค้ามาขายให้กับเรียกว่า นักท่องเที่ยวทั่วไปนะผม ผัก ร้านค้าตัวโน้นเป็นข้าวซอยมั่ง เป็นกาแฟมั่งจะ พักอะไรมั่งตัวนี้เป็นที่ล้างนะล้างรถของเขานะผม หลายคนมานี่ก็คงจะมาแวะพักตรงนี้ตรงนี้เมืองพะยากนะเดี๋ยวพาดู ไหนๆก็ไหนๆสลาห้าเมืองพะแอลนะฮะ ที่เป็นเห็นรถบัสรถนี้เป็นรถใหญ่นะ เชียงตุงเล็ก ตอนนี้เขานิยมมาล้างรถกันตรงนี้นะเห็นชาวบ้านเขาล้างรถกัน แต่ก่อนจะเป็นถังน้ำใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เขาต่อก๊อก ก็ ด้านในโน่นจะเป็นห้องน้ำที่พี่ขายของเดี๋ยวจะพาไปดู ห้องน้ำอยู่ด้านในโน่นฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู มีขายของด้วยมีอะไรมั่งไม่รู้เอากัน ถังน้ำที่เขาใช้สำหรับล้างรถทั่วไปนะผม สินค้า พื้นบ้านมั่งมี ทั่วไปมั่งนะดูกัน แมลงทอด ตัวโน้นมันเข้าห้องน้ำ ข้าวหลามก็เป็นแมลงทอดเป็นแมลงทอดของทอด ปลาทอดก็มี เป็นเรียกว่าของพื้นบ้านเขานะผม ดูไปเรื่อยๆสินค้า ไก่สาหร่าย โอ้เจอละแมง อ๋อเจอแล้วผมแมงไอ้ มีละ แมงขี้เบ้านะผม ด้วงคล้ายๆด้วงนะที่เขา มาอยู่ตามในดินเจอละเจอละ อันนี้มันจะเป็นลูกกลมๆนะผมเจอละ อันนี้ห้องหมักขี้เบ้านะเหมือนเนาะ
ห้องเมี่ยง
อ๋อแมงกุ๊กเนาะอ๋อครับผมที่นี่เรียกแมงกุ๊กนะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกัน มันเจอตัวมันกลมๆนะผมเคยถ่ายทำครั้งนั้นที่ตุ้งอันนี้ขายมากกระหือนี่หน่วยกระหือหน่วยกระหือ
หน่วย5 ปาก
หน่วย5 ปากลูกละ500จานครับผม500จานก็ประมาณ จานละ1 บาท 5 บาท เป็นดู ผมจะถ่ายรูปไปก่อนเดี๋ยวดูต่อ ครับผมแมงกุกแมงขี้เบ้าพาดูต่อนะลูกละ500จานครับผมพาดูต่อสินค้าบ้านเขา ตอนนี้เมืองพอยากนะอ๋อนี่เขาขายเขาตวงขายเป็นก๊อกเป็น ตวงขายเป็นถ้วยแล้วนี่ มาที่เขาชั่งตวงขายเรียบร้อย จิ้งหรีดที่กรุงตัวใหญ่ๆ เขียดแห้ง ทำการก่อสร้างกัน ด้านในมีขายของอยู่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขาทำงานกันก่อน เอา เข้ามาด้านในอีก กุ้งแห้งก็มี
เอาค่ะ อ๋อ
กุ้ง ก็มีปลาก็มี เดี๋ยวดูก่อนดูสินค้าเรื่อยๆ ไอ้รถด่วนมีตลอดปีไก่เตา แมลงนะผมแมลงทอดเขานิยม ตัวนี้เป็นถั่วเน่านะถั่วเน่าที่ ถั่วเน่าเมอะถั่วเน่าแอบนะถั่วเน่าแผ่น เตาไก่ เตาไก่สาหร่ายน้ำจืดเขานิยมกันผมตัวนี้ สาหร่ายน้ำจืดผม เคย แบบ เคยทานแล้วผม ตัวนี้แมง ไอ้นี่ตัวจักจั่นอ่อนน่ะ ดิ้นกระเดากระเดาอยู่ เป็นลูกจักจั่นนะผมคล้ายๆตัวอ่อนของจักจั่นนะตัวนี้เขานิยมกันนะผมเอามาทอดเกลือนะ ที่ท้องถิ่นจะเรียกแมงแจ๋นะผม ส้มปลา มาเป็นก้อนเลย อันนี้ก็ สาหร่ายน้ำจืดนะผมเตาไก่ อันนี้สดๆนะผมน่าจะสดๆเลย ครับผมอาหารท้องถิ่นพื้นบ้านนี่ต้องเน้นไปที่ของกินธรรมชาติท้องถิ่นนะผมตรงนี้เป็นแบบท้องถิ่นจริงๆ เมืองพะยากครับผมสินค้าท้องถิ่นจนเขา แล้วก็ พวก แมลงทอดเขานิยมทางนี้นิยมทอดปลาทอดแมลงทอดแต่ตรงนี้จะเป็นของท้องถิ่นนะ ด้วง ไม้ไผ่ ครับผมพามาชมนะสินค้าแบบพื้นบ้าน ตัวโน้นก็มี ร้านค้าตัวโน้นก็มี เดี๋ยวดูไม่รู้จะซื้ออะไรกลับไปมั่งนะ แล้วผมจะดูต่อนะ หน่อขมเจ้าหน่อขม หน่อขมเจ้าละหน่อขมนี่น่าจะมาจากเมืองยอง น่าจากที่ไหนไม่รู้นะหน่อขมนะผมหน่อขมนี่เรียกว่าหน่อที่เขานิยมกันนะทานนะผม แพงด้วยออกใหม่ๆนี่แพงนะ หน่อขมน่าจะมาจากเมืองยอง จากข้าน ท้องถิ่นพื้นบ้านนะผม หน่อขม ถ้าออกใหม่นี่คนจะนิยมนะผมหน่อไม้พวกนี้หน่อขมนี่มันจะมีเฉพาะ ฤดูกาล เขานิยมกัน ครับผมอาหารแล้วก็ร้านค้าท้องถิ่นชุมชนเมืองพะยากนะพาดูไปที่นี่หน่อยครับผม ครับผมยังอยู่ที่ภาคริมทางเมืองพะยากนะตอนนี้มานั่ง ที่ซุ้มข้างทางเขาจะกินข้าวซอยครับผม แล้วก็ดูเขา บรรยากาศรอบนอกนะ ตรงโน้นตรงฝั่งโน้นตะกี้พาไปเดินนะผมแล้วก็ตรงนี้มานั่งฝั่งตรงนี้แล้วก็ดูอาจจะมากินข้าวซอยตรงนี้นะ ร้านเล็กๆครับผม นี่เขาขายผลไม้ เดี๋ยวซื้อผลไม้เขาทานนะ รถที่โดยสาร เชียงตุงท่าขี้เหล็กประมาณนั้น มาแวะที่พักริมทางครับผม จะกินข้าวซอยเขา แต่ซื้อผลไม้เขากินนะ ครับผมจะดูต่อนะขอบคุณครับผม